สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOJIKING วันนี้ผมจะมาเล่น tier list หรือ Tier Maker นั่นเอง ก็ใครที่สงสัยว่ามันคือเกมหรือเว็บอะไร เราก็ แค่ต้อง search ว่า Tier Maker นั่นแหละ แล้วมันก็จะขึ้น เป็นเดี๋ยว Tier Maker นี่ ก็มันก็จะขึ้นมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไป เราก็สามารถ search ได้ตรงนี้เลยว่าเราอยากได้อะไร เช่นแบบ อะไรเดียสไปเดอร์แมนก็ได้สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราไปที่ The Mimic กันเลย อันนี้ผมจะมาจัดอันดับผีที่ผมชอบดีไซน์เนื้อเรื่องแล้วก็ ความยากของผีนะครับ โอเค ตัวแรกก็เป็น Biwaki Biwaki เนี่ย มันตัวเล็กๆ แล้วก็ คือมันเป็นผีที่โดนซามาหลอกก็คือ ไม่เชิงสิ ก็คือพ่อของมันเนี่ยก็คือไคโตะเนี่ยก็คือ ไปช่วยซามะ แล้วซามะก็ให้บีวามา แล้วพอได้บีวาปุ๊บไคโตะก็เอาไปให้ Biwaki ก็ทำให้ Biwaki เนี่ยก็ ทำให้ไอบีวาเนี่ยมันมีอะไรสิงอยู่ โอเคฉะนั้นมันไม่มีอะไรมาก แล้วก็ด่านมันก็ค่อนข้างง่าย แล้วก็สั้นด้วย ซึ่งเป็นผีที่เดินไวมาก แต่ว่ามันจะค่อยๆเดิน ฉะนั้นผมจะเอาไว้อยู่ที่ C แล้วกัน โอเค ต่อไป ซามูไรตอนภาค2ก็มัน เราสามารถเดินหลบมันได้อะมันคือ Kusonoki ซึ่งเป็นคนที่ กำจัดเสียศูนย์ ก็ไม่เชิงกำจัดเสียผนึกเสียศูนย์ และโดนซามาหลอกทำให้กลายเป็นผี เอาไว้ที่ B แล้วกัน ต่อไป Kusonoki Chapter 4 ผมชอบมาก ก็เหมือนไอตัวเมื่อกี้นะครับเรื่อง มีความยากต้องเผาทั้ง 6 อัน เป็นของของ Kusonoki ยากมากเลย เขาเอาแบบดาบมาไล่ขยี้แบบ โอ้โห สนุกมากเลย ยิ่งเล่นใน Nightmare นะ อย่าไม่ต้องพูด โอเค เอาไปเลย tier A ต่อไป ซามะหรือซามะไซกุโมะหรือโจโรกุโมะแล้วแต่จะเรียก แต่ผมจะเรียกว่า ไซกุโมะแล้วกัน ซึ่งไซกุโมะเนี่ยก็คือร่างสุดท้ายของซามะ ซามะก็เป็นคนที่เป็นตัวร้ายหลักใน book 1ส่วนที่เหลือผมจะไปเล่าใน สรุปเนื้อเรื่องของ The Mimic ก็คือไซกุโมะหรือโจโรกุโมะเนี่ย ที่มันชื่อว่าไซกุโมะเนี่ยเพราะว่าเขาเอาคำว่าโจโรกุโมะแล้วก็ซามะมารวมกัน ซึ่งโจโรกุโมะเนี่ย มันคือผีในตำนานญี่ปุ่น ที่เป็นผีสาวแมงมุมที่มันจะล่อผู้ชายมาสลาบาแฮม แต่มันก็ไม่ล่อมาสลาบาแฮมแต่มันจะล่อผู้ชายมาฆ่าแทน ซึ่งผมก็จะจัดไซกุโมะลืมบอกไปไซกุโมะยากมากเลย เราต้องฟันหัวใจมัน ฉะนั้นจะจัดให้ไซกุโมะอยู่ที่ tier S โอเค Daku หรือพ่อเรา เดี๋ยวใช่ไหมมันดำๆอะ <laughs> ก็คือพ่อเราเนี่ยก็ อายุประมาณ60เพราะว่า พ่อของเราเนี่ย โดนซามะหลอก โดยที่ซามะ ทำให้แบบพ่อเราป่วย แล้วป่วยยังไงไม่รู้ป่วยแล้วกลายร่างกลายเป็น ไททัน60 เมตร ไม่ใช่นะ ก็คือ พอกลายร่างเป็นไททันเสร็จ ก็จะอยู่ในโรงเรียนด่านโรงเรียน ซึ่งมีความ วิ่งเร็วอยู่ วิ่งเร็วมาก แต่ว่า เราจะสามารถรู้ได้ว่าพ่ออยู่ใกล้ๆหรือเปล่า โดยมีเสียงฝีเท้า และเสียงไอ แต่ว่าสำหรับผมคิดว่า Daku ยากมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่มืด แล้วก็มาโดยไม่ทันตั้งตัว hitbox ก็ใหญ่ ฉะนั้นจะจัด Daku อยู่ที่ tier A แล้วกัน ต่อไป Flashback Flashback หรือว่าผมจะเรียกว่าหมาแล้วกัน โดยที่หมาเนี่ยจะโผล่ใน Vitriol แล้วหมาจะมีสี่ตัว สี่ตัวก็จะหน้าตาเหมือนเหมือนกัน วงเล็บอันนี้คือเป็นหมาที่ remodel แล้วนะครับ Flashback ที่ remodel แล้ว แล้วก็ Flashback เนี่ย จะมีสี่ตัว แล้วก็จะมี Rebirth Jealousy แล้วก็ พอมี Jealousy เสร็จก็จะเป็น Control แล้วก็ Rage ซึ่งเป็น4 0แล้วก็ มันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมาก มันไม่มี chase theme ซึ่งเราสามารถหนีมันได้ง่าย ๆ เลย โดยการหลบในลำแสงที่พอเราเอา คัมภีร์จากปากพวกมันเสร็จ เราก็จะเอาไปวางที่ สิงโตแล้วมันจะมี แสงออกมาให้เราไปซ่อนในนั้น เราก็สามารถซ่อนได้ ถือว่าอยู่ใน tier กากสุด tier D โอเค นี่ Futao ใน remodel ใหม่ล่าสุด ก็คือเป็น Futao เนี่ย เป็นตัวที่ พูดเลยนะว่า เป็นตัวที่ง่ายมาก แต่ว่า ตอนไม่มี chase theme มันยาก เพราะว่า chase theme ก็คือเพลงตอนมันไล่ก็คือมันสามารถมองได้แค่ด้านหน้าเท่านั้น โดยที่การเก็บผีเสื้อของมันเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายขึ้น เราสามารถเดินตามหลังมันได้ แล้วก็มันไม่สามารถหันหลังมาฆ่าเราได้แล้ว แต่ว่าโกงอย่างหนึ่งคือมันสามารถเข้ามาในบ้านได้ ซึ่งมันไม่น่าตั้งใจหรอก คือผมอยากจัดเลยนะ ให้มันอยู่ tier S โอเค แล้วลืมบอกว่าโมเตเนี่ยก็คือเป็นแม่ของฮิยาชิที่โดนซามะหลอกเหมือนกันซามะนี่หลอกทุกตัวเลย ต่อไป Futao แต่เป็นโมเดลเก่า โอ้โห ไม่อยากจะพูด มันสามารถเห็นเราได้ แม้เราจะอยู่ข้างหลังมัน มันเข้าบ้านไม่ได้นะ มันเข้าบ้านไม่ได้ แต่ว่าการเก็บผีเสื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ผมตัดจัดเลย อันนี้ tier S สูงกว่า Futao ปกติ Futao remodel ต่อไปฮันสุหรือฮันซี่ ฮันซี่นี่ผมตั้งชื่อเอง ฮันซี่หรือฮันสุ ฮันสุอะไร ฮันสุก็ เป็นผีที่เรายังไม่รู้เรื่องของมันมาก เป็นผีที่วิ่งเร็ว หน้าตาเหมือนงู อยู่กับคาเซโกะ ซึ่งในด่านมันเนี่ยมันวิ่งเร็วมาก และเราก็มีโอกาสที่จะไม่สามารถหลบมันได้เยอะกว่าคาเซโกะ ฉะนั้นผมจะจัดอันดับมันที่ tier B สูงกว่าซามูไรอันเก่า ต่อไป เฮียชิ remodel เฮียชิ remodel ก็เป็นเฮียชิที่ มี chase theme มีเพลงไล่ล่าสามารถมองได้ ซึ่งนางเนี่ย นางวิ่งเร็วมาก แล้วก็ตามติดมาก คือ เฮียชิเนี่ยก็เป็นตัวซามะหลอกโดยการที่ให้ปลดปล่อยซามะออกจากที่กุมขังของ ซามะนั่นเอง ซึ่ง เฮียชิเนี่ยมีเพื่อนที่ชื่อว่าชากุ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะเจอ โอเค ขอตัดเฮียชิไว้ที่ tier C สูงกว่า Biwaki ต่อไปเฮียชิโมเดลเก่า เฮียชิโมเดลเก่า เป็นสิ่งที่โหดร้ายมาก ผมจำได้เลย ผมเล่น chapter 1ไม่ผ่าน เพราะว่ามันเลย เพราะว่าเฮียชิโมเดลเก่าเนี่ย มองได้ทั่วทิศทาง ตามก็ตามติดกว่าเฮียชิใน chase theme อีก แล้วก็ นางเนี่ยวิ่งเร็วมาก ก็เหมือนเฮียชิ remodel แหละ โอเคดังนั้นจะจัดนางไว้ที่ B สูงกว่าซามูไร แล้วก็สูงกว่าฮันรุด้วย <coughs> ชากุ remodel ชากุ remodel ในด้านความสวย ผม คิดว่ามันสวยมาก แล้วก็ถึงจะอ้วนไปหน่อยทำให้ hitbox มันใหญ่ขึ้น jump scare แอนิเมชันถือว่าดี ฉะนั้นผมจะให้ชากุอยู่ที่ tier B สูงกว่าเฮียชิ ซึ่งชากุเนี่ยก็เป็นตุ๊กตาของเฮียชิ ก็แค่นั้นแหละ Flashback แบบไม่ remodel ผมไม่ชอบหน้าตามันอะ เอาไปเลย tier D ไคโตะไม่ remodel ไคโตะไม่ remodel เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดทุยไม่ใช่ ไคโตะไม่ remodel หน้าตาเหมือนเฮียชิ วิ่งก็เร็ว แล้วก็จุกหลบยาก ถือว่า โหด ไคโตะเนี่ยโดนซามะหลอกโดยการให้ซามะขึ้นเรือแล้วซามะก็ให้ปีวูมาปีวูหรือบีวานะจำไม่ได้ แล้วหลังจากนั้น บีวาก็ทำให้ ครอบครัวนั้นแย่ลงไปเรื่อยๆ โอเค ไคโตะ remodel มีทั้งเชตีมกับเพลงไล่ล่า ทำให้มันเล่นง่ายขึ้น แล้วก็แต่หน้าตาดี ถือว่าดีกว่า ฉะนั้นได้ A ต่อไปคาเซโกะ คาเซโกะนี่ถือเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะ มันไม่มี story แต่ว่าหน้าตามันเท่มาก คาเซโกะเนี่ย วิ่งค่อนข้างช้าใน normal mode แต่ Nightmare ก็วิ่งได้ใช้ได้อยู่ jump scare นางไม่มีเสียง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน jump scare นางไม่มีเสียง ทำให้นางเวลาฆ่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นางเนี่ยชอบโผล่มาเวลาเราขุดดินหรือว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ ฉะนั้นเอาไปเลย tier B สูงกว่าฮันสุ ต่อไป คุริโกะ คานกับพื้น แต่ปกติ ถือว่าคานกับพื้นกับแม่คานบนเพดานเป็นตัวเดียวกันเลยก็แล้วกัน คุริโกะ remodel คือเป็นคุริโกะที่ผมคิดว่านะ คุริโกะไม่ค่อยมี story มากเท่าไหร่ผมก็จะข้ามไปเรื่องนั้น คุริโกะเนี่ย มีความน่ากลัวมากเป็นผีที่น่ากลัวที่สุดใน chapter 1เพราะว่าผมจำได้เลย ผมไม่ผ่านเพราะมันอีกตัวนึงเลย อีกตัวเนี่ย คุริโกะ remodel ถือว่า ปกติดี เพราะมันไม่มีเชียตีม เอาไปเลย tier B สูงกว่าชากุ คุริโกะไม่ remodel มันไม่มีอะไรให้พูดอะครับ เอาไปเลย tier C ต่อไป ผีคอยาวแบบ remodel ผีคอยาวแบบ remodel นี่เป็นตัวละครที่ดีมาก เพราะว่ามันน่ากลัว แค่นั้นแหละ มันก็ไม่มี story เช่นเดิม โอเค ก็ไปเลย คุริโกะ ไม่ใช่คุริโกะ ผีคอยาวหรือเมกุมิ เมกุมิ ไม่ remodel เหมือนคุริโกะมาก ผมเทียบภาพไปดูนะ คุริโกะ เดี๋ยว คุริโกะ The Mimic อันนี้ คุโรโกะเฉยเลย อันนี้ คือจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ส่วนเมกุมิหรือว่า นี่ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม ใช่เหมือนเลย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งสองตัวเนี่ยเหมือนน่าจะเป็นญาติกัน โอเค ฉะนั้นจะตัดอยู่ตรงเท่ากัน โมเตะ remodel เป็นตัวที่ผมแบบ เกลียดที่สุดอะ ใน The Mimic อะ เพราะว่ามันแบบ วิ่งเร็วมาก เข้าบ้านก็ได้ เสียงก็ไม่ชัด บินก็ยังได้อีก คือเป็นตัวอะไรกันแน่ เอาไปเลย tier S สูงสุด ไปเลย โมเตะแบบปกติ ไม่ต้องพูดเยอะ เสียงก็ชัดอยู่นะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้วิ่งเร็วมาก แต่ hitbox ใหญ่ ต่อไป เคโกะหรือแม่เรา แม่เรานี่ก็ story เหมือนพ่อเราอะไรครับ แต่ติดอยู่ในห้องใต้ดิน เจอซามะเป็นครั้งคราว ก็คือไม่ใช่ครั้งคราวแบบแบทแมนนะ ครั้งคราว แบบมันโผล่มาแวบๆอ่ะ คือร่างที่เราเห็นใน chapter 4ก็คือเป็นร่างแม่เรา น่ากลัวไหม ซึ่งเคโกะเนี่ยเราสามารถเจอใน chapter 4 Nightmare เท่านั้น เราไม่สามารถเจอนางที่อื่นได้ ซึ่งนางจะบินมาหาเราเลย บินมาบีบคอพวกเรา จะอยู่ในด่านเดียวกับ Daku แต่ว่าจะมาแทนที่ Daku ซึ่งเวลาเจอนางเนี่ย นางจะทำเสียงแบบเหมือนเสียง เวลามีเสียงบินอะ แบบวงอะไรแบบเนี้ยเป็นเสียงแบบนั้นแหละ ก็คือเราสามารถรู้ได้ว่านางขึ้นชั้นบนหรือขึ้นชั้นล่าง ถือว่านางเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากเพราะว่านาง ตัวขาว ซึ่งตอนนี้ สิ่งที่ตัวขาวถือว่าน่ากลัวมาก เพราะว่า ไม่รู้ว่าผมกลัวสีขาว ผีตัวสีขาวอะ แล้วก็วิ่งเร็ว แล้วก็เหมือนคนผูกคอตาย ฉะนั้นเอาไปเลย tier S ต่อไป มิฮาริ remodel มิฮาริเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูลของไคโตะ เป็นพี่สาวของมิฮาริ ไม่ใช่ เป็นพี่สาวของ Biwaki ซึ่งก็โดนชะตากรรมเดียวกัน ซึ่งมิฮาริเนี่ยก็ตายอยู่ในชั้นใต้ดินของบ้าน Biwaki ฉะนั้น มีความน่ากลัวมาก ปากฉีกถึงรูหูของจริง แล้วก็ มีเสื้อผ้ามีความสกปรก แล้วก็นางเนี่ยมีเชสทีมที่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ต้องเก็บของ4อัน ซึ่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค ฉันจะจัดนางอยู่ที่ tier C ต่อไปโอมุคาเดะ โอมุคาเดะก็คือซามะนั่นแหละ คือมันเป็นแอนิเมชันนะแล้ววิ่งไล่อะ ผมคิดว่านะ มันไม่น่ากลัวหรอก เอาไปเลย tier D ซามะ remodel โอ้โห ความทรงจำเยอะมากไอ้ตัวนี้ คือมันมีเชสตีมอ่ะ มันโหดกว่าเดิมอ่ะ เอาไปเลย tier A เพราะว่ามันเข้ามาในบ้านได้บางครั้งด้วยไง อันนี้มิฮาริโมเดลเก่า ไม่มีเชสตีม วิ่งโคตรเร็ว วาร์ปบ่อยมาก แล้วก็ มีเสียงแต่เบามาก เข้าพุ่มไม้ได้ เยอะ ทุกอันเกือบทุกอัน เอาไปเลย tier S สูงสุด โอมุงคาเดะโมเดลเก่าโมเดลใหม่กับโมเดลเก่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะ ผมก็ให้มันอยู่ด้วยกัน สาวโมเดลเก่า สาวโมเดลเก่านี่ก็น่ากลัวใช้ได้นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เท่าโมเดลใหม่หรอก มันเลย B ชากุโมเดลเก่า ก็คือเธอก็น่ากลัวนะน่ากลัวกว่าโมเดลใหม่ ฉะนั้นเอาไปเลยสูงกว่า ชิสุหรือว่าเฮียชิหิน นางก็ไม่มี story เช่นเคย ไม่ค่อยน่ากลัว เอาไปเลย tier D สูงสุดเฮ้ย tier D ต่ำสุดเออ โทคิโตะ เป็นหุ่นไม้ที่เราต้องมองเหมือน SCP 173 เอาไปเลย tier B ก็ขอบคุณที่ดูมานะครับ ที่ดู tier list มาจนจบ เป็นคลิปที่ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย